รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าว
คือเราจะสาดน้ำกันแบบทุกปีที่ผ่านมาไม่ได้แล้วล่ะ หลายๆคนก็หันไปสรงน้ำพระพุทธรูปแทน แต่พ่อหนุ่มคนนี้อยู่ที่โคราช มีคลิปความไม่สบายใจนี้เกิดขึ้นมา เอ๊ะทำไมอ่ะ ไปไล่สาดน้ำพระสงฆ์อ่ะคุณ พระสงฆ์นี่วิ่งหนีจีวรบินเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวดูกันนะคะ เจอแบบนี้พระงงค่ะ วิ่งหนีกลับวัดแทบไม่ทัน
เขาอยากสรงน้ำพระ
โอ้ดูดิแล้วพระวิ่งอ่ะคุณ
แต่เขาต้องสรงน้ำพระพุทธรูปอะค่ะพี่
โอ้นี่ยังไงคะ ตักน้ำสาดน้ำสงกรานต์ใส่พระ พระกำลังเดินออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากญาติโยม พระสองรูปอะค่ะ คือพระก็คงดูข่าวแล้วก็รู้ว่าปีนี้เขาไม่สาดน้ำกันถูกไหมคะ พระวิ่งหนีจีวรปลิวเลยนะคะ หลบในวัดอย่างเร็วเลย คลิปนี้ผู้ใช้แอป TikTok นำมาโพสต์ประกอบเพลงวิ่งของพี่ตูนอะ
อ๋อ
แล้วก็ระบุบอกว่า อุ้ยต้องให้คุณอู่พูดแล้วล่ะเป็นภาษาอีสานน่ะ
อะไร
เนี่ยค่ะ
ฮะเฮ็ดบาปพะเนาะ
ค่ะแปล
ทำบาปกับพระ
อ๋อเนี่ยสิคะทำสร้างความเหนื่อยยากให้พระแล้วล่ะคะเนี่ย คลิปนี้ถูกแชร์เข้ามาก็มีคนกดไลค์กดแชร์จำนวนมากนะ ก็คาดว่าเอ๊ะแกล้งกันเล่นหรือเปล่า ระหว่างพ่อหนุ่มคนนั้นนะกับพระอาจจะเป็น ตอนที่ยังไม่บวชพระเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
เออ
อาจจะรู้จักหรือว่ารู้จักกันแล้วพระท่านบวชช่วงฤดูร้อนหรือเปล่า
อืม
จะบาปหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าวัดโนนลอยที่อำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นี่แอป TikTok นะคะ ไปดูกันได้
อืม
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม